สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 342 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมดนะคะ 55 รายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาทนะคะ ปิดคู่ 300 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระหูยานนะคะ เป็นพระหูยานรายการที่ 1 นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนรายการที่ 2 ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีฝั่งพระเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ มีฝั่งพระด้วยนะคะ พระคุณแผนนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นหลวงพ่อจงนะคะ หลวงพ่อจงนะคะ องค์นี้รายการที่ 3 นะคะ วัดหน้าต่างนอกนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะคะ ปี 2485 นะคะ องค์นี้ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ครบ 8 รอบ พระนาคปกหลวงปู่ทิมครบ 8 รอบนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นหลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ด้านหลังเขียนรอเรือสอเสือนะคะ 200 นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ ต่อไปรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจ้อยนะคะ องค์นี้รายการที่6นะคะ รุ่นปลอดภัยดีปี 2539นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ วัดศรีอุทุมพรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7เป็นพระปิดตานะคะ ลงรักสีแดงนะคะ เป็นพระปิดตาลงรักสีแดงด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ ดูไม่ทันยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นเสือนะคะ เป็นเสือนะคะ รูปหล่อเสือแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุด1ดอกมีเส้นเกศาโรยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันวงกลมนะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นตัวยันวงกลมนะคะ เขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะคะ องค์นี้เห็นเส้นเกศาชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้จะมีความเนื้อผิวออกสีเหลืองมากกว่านะคะ ด้านหลังนะคะ เห็นเส้นเกศาชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ปีพศ2521นะคะ ปีพศ2521นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ รายการที่12นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่12นะคะ อันนี้เป็นเนื้อผิวด้านหลังนะคะ เนื้อผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พระนางพญานะคะ เป็นรายการที่12นะคะ เป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่13นะคะ109ปีหลวงปู่หมุนด้านหลังมีพญาครุฑนะคะ เขียนว่าวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ รายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่14นะคะ วัดช้างเผือกนะคะ วังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพศ2519นะคะ ที่ระลึกงานสร้างวางศิลาฤกษ์นะคะ พระอุปสมบทนะคะ รายการที่14หลวงพ่อทบนะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่15นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นพระ ผงสุพรรณนะคะ เนื้อผิวออกสีดำนะคะ เนื้อผิวออกเป็นสีดำๆนะคะ องค์นี้นะคะ พระผงสุพรรณนะคะ รายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ รายการที่17นะคะ เป็นเหรียญรวยตลอดนะคะ หลวงพ่อสุริยันนะคะ หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ เหรียญรุ่นรวยตลอดนะคะ หลวงพ่อสุริยันรายการที่17นะคะ รายการที่17นะคะ ปี2566นะคะ วัดป่าวังน้ำเย็น ต่อไปรายการที่18นะคะ รายการที่18นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปี2521นะคะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญทรงเสมานะคะ รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ รายการที่21นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ วัดโบสถ์โพทองนะคะ ตำบลนายม อำเภอ เมืองเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่21นะคะ ปีพ.ศ. 2518นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ รายการที่22นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีปี2518 จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่23นะคะ รายการที่23นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อก่อนะคะ หลวงพ่อก่อวัดมหาคงคานะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อศรีนะคะ หลวงพ่อศรีวัดผา เกิ้งนะคะ ปี2538นะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะ รายการที่24นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เห็นรูปประคำนี้จำได้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่24นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ รูปหล่อนะคะ ต่อไปรายการที่25นะคะ รายการที่25นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ พระหลวงปู่ทวดรายการที่25นะคะ นี่ดูความสวยนะคะ ด้านหลังมีฉอฉิงนะคะ ด้านหลังมีฉอฉิงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่25นะคะ ต่อไปรายการที่26นะคะ รายการที่26นะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านอิ่มนะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านอิ่มนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่26นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่26นะคะ มีตอกเลขโค้ดนะคะ ตอกรวยมานะคะ องค์นี้นะคะ พ่อท่านอิ่ม น้องก็ไม่ทราบชื่อวัดนะคะ มีแค่ชื่อพระบอกนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่27นะคะ รายการที่27นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่27นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่28นะคะ รายการที่28นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์หานบุญเลิศนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์หานบุญเลิศนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระปิดตาที่ระลึกครบ6รอบ72ปีนะคะ คณะศิษย์สร้างบูชาครูปี2562นะคะ ตัวยันอักขระเต็มด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่28นะคะ ต่อไปรายการที่29นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธเสมานะคะพ.ศ. 2521นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่29นะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ ตัวยันคมๆแบบด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวยันคมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ตัวหนังสือคมเลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่28นะคะ ต่อไปรายการที่29นะคะ รายการที่29เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ อันนี้ชื่อรุ่นสุขใจนะคะ องค์นี้ชื่อรุ่นสุขใจนะคะ เขียนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ มีต่อโค้ดมา2จุดนะคะ เป็นรายการที่30นะคะ เป็นรายการที่30นะคะ พญาเต่าเรือนนะคะ ต่อไปรายการที่31นะคะ รายการที่31นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะคะ มีมาหลายรายการนะคะ ซ้ำกันบ้างนะคะ เพราะว่าได้มาก็เลือกไม่ได้นะพี่นะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่31นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่31นะคะ แยกแยะตำหนิกันเอาเองเลยนะคะ ชอบใจถูกใจเนื้อไหนผิวไหนสีไหนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่31นะคะ เป็นเหรียญเหมือนแช่น้ำมนต์นะคะ พี่ หลวงปู่โตนะคะ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ 300 บาทนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่ 32 นะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ เขียนปีพศ 2516 นะคะ องค์นี้เขียนปีพศ 2516 นะคะ เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ศิลายืนนะคะ เป็นพระหลวงปู่ศิลายืนรายการที่ 33 รุ่นพระพุทธเจ้า 10 ชาตินะคะกฐินรุ่นแรกนะคะ ธรรมอุทยานปีพศ 2566 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักสีดำนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักสีดำด้านหลังเป็นหลังแบบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อชัยชนะสงครามนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อชัยชนะสงครามวัดหัวเนินนะคะ พระพุทธรูปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ พระสมเด็จหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ เนื้อผิวสวยๆโรยมวลสารนะคะ มีทาทองนะคะนี่เล่นไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเขียนว่าสมเด็จไตรมาส65 นะคะ วัดห้วยด้วนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ 37 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมผิวกันเลยนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมผิวกันเลยนะคะ ด้านใต้ฐานสามารถส่องได้น้องส่องให้ดูเลยนะคะ พี่ดูไม่ทันยังไงสต็อปภาพหรือว่าจะขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องก็ยินดีถ่ายให้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเนื้อชุบกระไหลทองแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเขียนว่าศิษย์บริษัทโตโยต้านะคะ สร้างถวายบูชาครู บูชาคุณนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระหลวงพ่อกวยนะคะ แต่เนื้อผิวสวยมากเลยนะคะเลี่ยมเก็บผิวให้แล้วนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ รายการที่ 39 เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวยันอักขระนะคะ เขียนว่ากฐินรุ่นแรกธรรมอุทยาน ปีพศ 2566 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ หน้าหลวงพ่อยิ้มแบบนี้เลยนะคะ รุ่นมหาโชคนะคะ ต่อโค้ดสามรวยนะคะ หลวงปู่พระมหาศิลานะคะ สิริจันโท ด้านหลังมีไก่2ตัวนะคะ วัดโพสีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รุ่นมหาโชคนะคะ ปีพศ 2563 รายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อนะคะ รายการที่ 41 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระเจ้าสัวนะคะ เป็นพระเจ้าสัวนะคะ น่าจะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่องค์นี้นะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 42 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหน้าใหญ่นะคะ หน้าใหญ่หน้าเต็มแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ รูปร่างหน้าตาคมชัดสวยงามเลยนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ เป็นกฐินปี 54 วัดตะโก จังหวัดอยุธยานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นเหรียญทรงใบโพแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบ 8 รอบนะคะ เป็นเหรียญ พระนาคปกนะคะ เป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเขียนว่างานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ พระศีลมงคล วัดสำเภาเชย ปี 45 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 เป็นเหรียญอุดมทรัพย์นะคะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ เหรียญอุดมทรัพย์ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง ด้านหลังเป็นพระพรหมแบบนี้เลยนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพศ 2517 เป็นเหรียญต่อโค้ดแจกนะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีเส้นเกศานะคะ เป็นพระสมเด็จมีเส้นเกศานะคะ องค์นี้นะคะ มีหน้ามีตาด้วยนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ มีหน้ามีตา มีเส้นเกศา เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆ มีตำหนิตรงนี้เป็นแบบว่าโรยมวลสารสีเขียวๆนะคะ ก็ลองเลือกดูเลือกชมเลยนะคะ ชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะ รูปร่างลักษณะคล้ายกันนะคะ รูปร่างลักษณะพระคล้ายกันนะคะ แต่ตำหนิอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ พี่ๆลองดูนะคะ ว่าชอบใจถูกใจองค์ไหนนะ อันนี้จะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่50นะคะ รายการที่50นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่50นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่50นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ก็ยังไงนะคะสำหรับ EP นี้น้องฝากไว้แค่50รายการนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ